สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 16 สิงหาคม 2565 นะครับก็ขออนุญาตนะมาอัปเดตนะครับสำหรับในส่วนของการกรอกข้อมูลหรือว่าการลงทะเบียนล่าสุด ซึ่งนะครับผมนะได้เขาเรียกว่าแบบร่างนะทางด้านของกระทรวงการคลังมาเรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยวันนี้มาดูกันนิดนึงครับแล้วก็ต้องบอกว่าเว็บไซต์นะครับในส่วนของตัวการลงทะเบียนโครงการนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนปี 2565 เนี่ยนะครับเริ่มมีเว็บไซต์นะครับหน้าตาออกมาได้โชว์แล้วนะครับอันนี้นะฮะที่ท่านได้ดูอยู่เนี่ยเป็นเว็บไซต์นะครับที่ต้องบอกว่าใครนะครับสะดวกในเรื่องของการลงทะเบียนผ่านออนไลน์นะฮะก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์นี้ได้นะครับทีนี้ในเรื่องของหน้าตานะครับในส่วนของกระทรวงการคลังเนี่ยเขาเวลาเข้าไปในเว็บไซต์นะครับก็จะมีหน้าตาแบบนี้เลยนะโครงการการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะครับปี 2565 ระยะเวลาในการลงทะเบียนนะครับก็ 5 กันยายนนะถึง 19 ตุลาคม 2565อันนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยวันที่ 5 กันยายนนะครับผมก็สามารถที่จะได้ใช้นะครับในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับผ่านเว็บไซต์นี้ได้นะครับในส่วนของรายละเอียดนะครับก็จะมีในเรื่องของการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะฮะตรงนี้ปุ่มนี้เลยและอีกหนึ่งปุ่มนะครับก็คือตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนเพราะฉะนั้นเมื่อลงทะเบียนเสร็จนะครับก็สามารถที่จะดูการตรวจสอบสถานะว่าเราเนี่ยผ่านคุณสมบัติหรือไม่อย่างไรนะครับเพราะนั้นหน้าเว็บไซต์มาเรียบร้อยแล้วนะทุกท่านนะครับนะทีนี้ในเรื่องของรายละเอียดเกี่ยวกับการลงทะเบียน ซึ่งนะครับเว็บไซต์เนี่ยเขามีการแสดงหน้าตาให้ท่านเห็นก่อนนะครับว่าลักษณะเป็นแบบนี้นะครับส่วนกรอกรายละเอียดเนี่ยคิดว่าไม่ต่างจากเอกสารนะครับเนื่องจากเอกสารเนี่ยมีแบบร่างมาเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณข้อมูลจากกระทรวงการคลังอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าแบบฟอร์มเอกสารที่ท่านจะต้องดำเนินการกรอกนะครับแล้วก็รับได้ที่จุดรับลงทะเบียนเนี่ยนะครับผมนะมันมีหน้าตาแบบไหนโอ้โหต้องบอกว่ากรอกไม่เยอะครับแต่ว่ามีการติ๊กนะเขาเรียกว่าใช้การขีดนะแต่ว่ามันก็ละเอียดนะครับพอสมควรนะเดี๋ยวไปดูหน้าตากันว่ามีลักษณะนะครับการกรอกแล้วก็การติ๊กในเรื่องของการลงทะเบียนเกี่ยวกับนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 รอบใหม่นี้แบบไหนอย่างไรนะครับ ในส่วนของโครงการนะครับผมเขาจะมีแบ่งนะครับภาพคร่าวๆด้วยกันนะเริ่มจากหลักการก่อนนะครับอันนี้เชื่อว่าหลายท่านอาจจะเริ่มทำความเข้าใจละ หลักการก็คือว่าลงทะเบียนรายบุคคลนะครับอันนี้ผู้ลงทะเบียนนะครับแล้วก็ตรวจสอบนะครับรายบุคคลแล้วก็ครอบครัวเพราะนั้นก็จะมีในเรื่องของเกี่ยวกับการตรวจสอบนะครับนะทั้งรายบุคคล แล้วก็ครอบครัวนะครับถ้าสมมุติว่าใครเป็นคนโสดนะก็คือไม่มีครอบครัวอันนี้ก็ตรวจสอบเฉพาะรายบุคคลอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่หลักการเขาในเรื่องของการลงทะเบียนนะครับนะครอบครัวคืออะไรนะครับก็คือว่าคู่สมรสหรือว่าบุตรนะครับโดยชอบด้วยกฎหมายอายุต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์ตามข้อมูลของกรมปกครองนะครับอันนี้ก็ให้เข้าใจว่าถ้าในเรื่องของคำว่าครอบครัวนะก็คือจะต้องเป็นคู่สมรสนะครับแล้วก็มีบุตร และบุตรนะครับโดยชอบด้วยกฎหมายนะอายุต่ำกว่า18ปีบริบูรณ์นะครับหลักประมาณนี้นะครับข้อที่2นะครับคุณสมบัตินะผู้ลงทะเบียนนะครับผมก็ต้องเป็นสัญชาติไทยมีอายุตั้งแต่18ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับผมอันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เป็นภิกขุสามเณรนักพจน์นักบวชนะครับผู้ต้องขังผู้ถูกกักขังผู้ต้องกักขังบุคคลที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ข้าราชการพนักงานราชการพนักงานลูกจ้างเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานราชการนะครับผู้รับบำเหน็จรายเดือน ผู้รับบำนาญปกตินะครับหรือเบี้ยหวัดจากส่วนราชการ ข้าราชการการเมืองสสและก็สวอย่างนี้เป็นต้นนะครับตรวจสอบนะครับเบื้องต้นนะ ทีนี้มันก็จะมีนะครับในเรื่องของรายได้ที่ว่าก็แบ่งเป็นบุคคลซึ่งบุคคลครับผมก็รายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน 100,000 บาทนะชัดเจนนะครับก็ตรวจสอบดูและรายได้ครอบครัวเนี่ยนะครับผมนะรายได้เฉลี่ยต่อคนนะครับก็ไม่เกิน 100,000 บาทนะครับในส่วนของการตรวจสอบเกณฑ์ครอบครัวหมายถึงอะไรก็คือการตรวจสอบนะครับทั้งของผู้ลงทะเบียนและก็ครอบครัวสมมุติเรามี3คนนะสมมุติครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ลูกนะครับผมนะซึ่งก็อายุต่ำกว่า18ปี ทีนี้สิ่งที่ก็ต้องกลับมาเช็คคำว่าเฉลี่ยครอบครัวก็ดูว่าเนี่ยคุณพ่อ มีรายได้ไหมคุณแม่มีรายได้ไหมนะสมมุติคุณพ่อมีรายได้คุณแม่ไม่มีรายได้ เพราะฉะนั้นนะฮะก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของเฉลี่ยต่อคนต่อปีในรูปแบบของการคิดครอบครัวก็คือว่า เอารายได้สุทธิของคุณพ่อเนี่ยตั้งแล้วก็หาร3เลยคำว่าหาร3ก็คือมีคุณพ่อมีคุณแม่แล้วก็ลูกอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะได้นะครับในเรื่องของค่าเฉลี่ยนะครับต่อคนว่าตกเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นหลักนะครับในเรื่องของการคิดในเรื่องของรายได้ครอบครัวนั่นเองนะครับต่อมานะครับผมก็คือในส่วนของทรัพย์สินทางการเงินก็ได้แก่เงินฝากฉลากนะครับพันธบัตรและตราสารหนี้ของรัฐซึ่งก็เช็ครายบุคคลกับครอบครัวเหมือนเดิมนะครับหลักก็คือไม่เกิน 100,000 บาทนะครับผมนะตรวจสอบอย่างนี้นะครับต่อมา ไม่มีวงเงินกู้หรือมีวงเงินกู้ณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์นะครับผมถ้าเป็นวงเงินกู้บ้านก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ 1.5 ล้านบาทนะครับหรือถ้าเป็นวงเงินกู้รถนะครับก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ1ล้านบาทนะอันนี้ก็ต้องตรวจสอบกันนะครับไฮไลท์สำคัญก็คือข้อที่7เลยนะครับนะก็คือต้องไม่มีบัตรเครดิตนะอันนี้ก็เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับจากทางด้านของกระทรวงการคลังสามารถที่จะยึดเป็นแนวทางได้นะครับข้อที่8ครับไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหานะครับ ข้อที่8ครับไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือว่ามีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์ณเวลาใดเวลาหนึ่งจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขดังต่อไปนี้นะครับก็มี 8.1 แล้วก็ 8.2 เขาก็แบ่งเป็นอย่างนี้ฮะถ้า 8.1 เนี่ยกรณีผู้ลงทะเบียนนะครับไม่มีครอบครัว เขาก็ต้องบอกว่าถ้าคนไม่มีครอบครัวเนี่ย ห้องชุดนะน้อยกว่าหรือเท่ากับ35ตารางเมตรนะถ้ามีห้องชุดนะครับหรือในมุมที่มีที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีที่ใช้ประโยชน์นะครับที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตร ก็ต้องบอกว่ามีน้อยกว่าหรือเท่ากับ1ไร่นะฮะในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการเกษตรก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ10ไร่อันนี้ได้นะครับต่อมาครับที่ดินและสิ่งปลูกสร้างวงเล็บบ้านพร้อมที่ดินถ้าสมมุติว่าเป็นบ้านเดียวนะครับทาวน์เฮาส์ห้องแถวหรือตึกแถวอันนี้ก็ต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ25ตารางวานะครับมันน้อยมากเลยนะถ้ากรณีใช้ที่อยู่อาศัยนะครับและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรนะครับก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ10ไร่ หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ1ไร่นะครับอันนี้ก็จะต้องมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดนะก็คือเพื่อการเกษตรเนี่ยน้อยกว่าหรือกับ10ไร่ ไม่ใช่เพื่อการเกษตรก็คือน้อยกว่าแล้วกับ1ไร่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาสรุปในกรณีผู้ลงทะเบียนไม่มีครอบครัวนะครับต่อมา 8.2 นะกรณีผู้ลงทะเบียนมีครอบครัวนะก็จะมีอย่างนี้ครับแบ่งหลักการเหมือนกันคือห้องชุดนะครับอันนี้ห้องชุดเนี่ยก็จะมีกรณีเป็นเจ้าของนะครับแยกจากกันก็คือน้อยกว่ากับ35ตารางเมตรต่อคนนะอันนี้ก็คือหารกันนั่นแหละกรณีเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับก็น้อยกว่าหรือเท่ากับ35ตารางเมตรนะครับ ที่ดินแยกจากที่อยู่อาศัยในกรณีที่ใช้ประโยชน์นะครับที่ดินเพื่อการเกษตรนะก็น้อยกว่าหรือกับ20ไร่นะครับต่อมาที่ดินและสิ่งปลูกสร้างวงเล็บบ้านพร้อมที่ดินนะเขาก็มีการแบ่งย่อยอย่างนี้นะครับก็คือว่าถ้าเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์ห้องแถวหรือตึกแถวกรณีเป็นเจ้าของนะครับแยกจากกันก็คือนะครับน้อยกว่าหรือเท่ากับ25ตารางวาต่อคนนะครับกรณีเป็นเจ้าของร่วมกันนะครับก็น้อยกว่าเท่ากับ25ตารางวาเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาครับใช้อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรก็น้อยกว่าเท่ากับ20ไร่หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นนะครับที่ไม่ใช่เพื่อการเกษตรน้อยกว่าหรือเท่ากับ2ไร่นะครับ โดยสรุปก็จะมีขนาดพื้นที่รวมกันทั้งหมดนะถ้าเป็นเพื่อการเกษตรนะครับก็น้อยกว่าเท่ากับ20ไร่ ไม่ใช่เพื่อการเกษตรนะครับน้อยกว่าเท่ากับ2ไร่นี่ก็เป็นในเรื่องของหลักการคุณสมบัติรวมไปถึงนะครับนะเงื่อนไขที่จะต้องทราบนะครับก่อนที่เราจะดำเนินการกรอกรายละเอียดหรือว่าลงทะเบียนนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางแล้วกันนะเอาละทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องของรูปแบบนะอันนี้ต้องบอกว่าเป็นแบบร่าง เอกสารนะครับหรือว่าแบบฟอร์มของโครงการนะครับลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการของรัฐปี 2565 นี่นะครับอันนี้ at off นะครับคือ 25 กรกฎาคม 2565 นะภาพประมาณนี้เลยหน้าตานะครับเป็นแบบนี้อาจจะมีการปรับนิดหน่อยในส่วนของเอกสารตัวจริงนะครับแต่นี่คือล่าสุดแล้วนะครับนี่คือล่าสุดแล้วเรามาดูรายละเอียดกันเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับหน่วยงานที่รับลงทะเบียนนะครับท่านไปลงทะเบียนที่ไหนเช่นนะครับสำนักงานคลังจังหวัดท่านสามารถติ๊กถูกตรงนี้นะครับถ้าท่านไปลงที่สำนักงานคลังจังหวัดนะ หรือสำนักงานเขตกทม ถ้าท่านไปที่ตรงนี้ก็ติ๊กตรงนี้หรือท่านไปลงที่ว่าการอำเภอติ๊กตรงนี้หรือไปที่สำนักงานเมืองพัทยานะครับหรือจะเป็นในเรื่องของหน่วยงานของธนาคารเช่นธกส.ไหมออมสินไหมหรือธนาคารกรุงไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะที่ท่านต้องทราบนะครับให้ขีดเครื่องหมายถูกนะครับลงหน่วยงานที่ท่านไปลงทะเบียนนะครับก็จัดแจงแบ่งออกเป็น7พื้นที่นะครับที่เป็นหน่วยงานนะครับนะที่ท่านมาลงทะเบียนนะครับฝั่งทางนี้ก็มีรายละเอียดวันเดือนปีพศที่ลงนะครับข้างหน้าก็วันที่เท่าไหร่นะครับเช่นสมมุติว่าวันที่5ท่านก็ใส่อะไรครับ05ใช่ไหมนะครับเดือนกันยายนนะท่านก็ใส่อะไรครับ09นะครับแล้วก็พศก็คือ25นะครับ2565อย่างนี้เป็นต้นนะนี่ก็คือฝั่งในเรื่องของการลงวันเดือนปีนะครับทีนี้คำชี้แจงนะครับอันนี้คือส่วนบนนะเขาเรียกส่วนหัวเป็นแบบนี้เลยนะครับต่อมาครับคำชี้แจงเพื่อประโยชน์ของท่านกรุณาเขียนด้วยตัวบรรจงอ่านง่ายชัดเจนครบถ้วนและถูกต้อง มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับมีกรอกทั้งหมดเนี่ยหลายส่วนนะครับเดี๋ยวเริ่มจากส่วนที่1นะ ส่วนที่1เนี่ยนะครับเป็นข้อมูลส่วนตัวของผู้ลงทะเบียน ซึ่งนะครับก็มีรายละเอียดด้วยกัน9ข้อนะครับในส่วนที่1นะครับเรามาดูนะครับข้อที่1ก็คือสถานะปัจจุบันนะครับสถานะปัจจุบันเนี่ยนะครับในข้อที่1เขาบอกว่าให้ท่านเนี่ยติ๊กนะอันนี้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไหมถ้ามีนะฮะความหมายคือเคยใช้หรือเป็นคนเก่าที่ท่านใช้อยู่แล้วท่านก็ติ๊กตรงนี้ ถ้าไม่มีนะครับผมก็ติ๊กตรงนี้นะคือไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผมนะอันนี้คือข้อที่1นะครับ ข้อที่2ก็ในส่วนของเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักนะท่านก็กรอกไปนะใส่ตัวเลขไปนะครับมันอาจจะช่องเล็กนิดนึงนะช่องเล็กนิดนึงนะครับ ต่อมาครับข้อที่3ก็คือว่านะครับคำนำหน้าชื่อแล้วก็นามสกุลอันนี้คำนำหน้าเขามีตรงนี้แล้วนะครับใครเป็นนายก็ติ๊กนายใครเป็นนางก็ติ๊กนางใครเป็นนางสาวก็ติ๊กนางสาวหรือใครมียศอื่นก็แล้วแต่ก็ติ๊กอันนี้นะครับผมนะอันนี้ก็ระบุไปแล้วก็เขียนชื่อของท่าน นะว่าชื่อท่านชื่ออะไรดูในส่วนของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับชื่อกลางอันนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะครับนะแล้วก็นามสกุลนะเขียนใส่ตรงนี้ 4ก็คือวันเดือนปีเกิดพศนะเช่นนี้เขาบอกว่านะครับเกิดวันที่25เดือน5ปี2525นะครับท่านก็ใส่ตัวเลขนะใครมีอะไรครับผมมีเดือนกับมีปีอย่างเดียวเนี่ยท่านก็ใส่เดือนกับปีอย่างเดียว ใครมีวันนะครับกับเดือนอย่างเดียวนะครับหรือวันกับปีอย่างเดียวก็ใส่เฉพาะให้มันตรงกับอะไรครับบัตรประจำตัวประชาชนแค่นั้นแหละนะครับผมนี่คือส่วนที่4ส่วนที่5ก็คือหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ติดต่อได้นะครับผมก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ไปตามช่องนี้นะครับข้อที่6ครับที่อยู่ปัจจุบันนะครับก็ใส่ไปเลยเลขที่ไหนนะครับหมู่อะไรนะครับนะซอยแยกถนนตำบลอำเภอจังหวัดรหัสไปรษณีย์นะครับผมก็ที่อยู่ปกตินะข้อที่6ข้อที่7ครับวุฒิการศึกษาสูงสุดนะย้ำวุฒิการศึกษาสูงสุดนะถ้าสมมุติคุณพี่ป้าน้าอานะครับจบนะสมมุติป.6 เนี่ยก็ติ๊กป.6 นะหรือจบปริญญาตรีก็ติ๊กไปตามนี้นะครับเขาบอกว่า สูงสุดนะครับสูงสุดนะครับ ก็เลือกหนึ่งอย่างหรือไม่ได้รับการศึกษาก็ติ๊กตรงนี้นะครับนี่คือข้อที่7นะครับข้อที่8นะครับนะสถานภาพการมีครอบครัวนะครับเขาก็มีความหมายขยายความว่าสมาชิกในครอบครัวหมายถึงสามีหรือภรรยาที่จดทะเบียนนะครับสมรสและก็มีบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายที่มีอายุไม่เกิน18ปีบริบูรณ์วงเล็บนับถึงวันที่นะครับปิดรับลงทะเบียนแต่ไม่รวมบุตรบุญธรรมเฉพาะที่มีนะครับชีวิตอยู่นี่คือทำความเข้าใจตรงนี้เพราะฉะนั้นสรุปเราก็ดูตรงนี้แล้วก็อะไรครับดำเนินการติ๊กว่าไม่มีครอบครัวใช่ไหมหรือว่ามีครอบครัวนะครับแล้วก็จดทะเบียนนะครับสมรสอันนี้ก็ต้องบอกว่ามันมีรายละเอียดตรงนี้นิดนึงนะในกรณีที่ท่านติ๊กอันแรกอันบนเนี่ยนะก็คือว่าไม่มีครอบครัวนะครับก็คือไม่ต้องทำข้อที่ 10.2 และก็ส่วนที่5เดี๋ยวไปดูกัน 10.2 ก็คือนะครับอีกหน้าหนึ่งนะครับส่วนถ้าท่านติ๊กคำว่ามีครอบครัวแล้วก็จดทะเบียนสมรสหากเราติ๊กข้อนี้นะท่านจะต้องทำข้อ 10.2 และก็ส่วนที่5ด้วยนะครับ นี่พูดง่ายๆเป็นแบบนี้โสดกับมีครอบครัวนะมันมีการทำเพิ่มเติมนะครับเพราะนั้นเราก็ดูกันไปนะครับในส่วนตัวนี้นะ ข้อที่9นะครับก็การผูกนะครับบัตรประจำตัวประชาชนกับพร้อมเพย์อันนี้ท่านได้ทำไหมนะครับถ้ามีหรือผูกท่านก็ติ๊กอันนี้แต่ถ้านะครับผมไม่มีหรือไม่ผูกท่านก็ติ๊กฝั่งข้างหลังนี้นะครับผมตัวเล็กนิดนึงนะพี่ป้าน้าอานะครับผมนะหรือว่าคุณตาคุณยายนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องให้บุตรหลานช่วยนิดนึงนี่คือทั้งหมดทั้งมวล9ข้อในส่วนที่1เป็นข้อมูลนะครับส่วนตัวที่เราจะต้องลงทะเบียนนะครับผมนะอันนี้ก็ต้องดูรายละเอียดตรงนี้ไปนะครับมาดูส่วนที่2ครับก็คือการประกอบอาชีพนะครับซึ่งก็จะแจกแจงเป็นอย่างนี้ครับเริ่มจากข้อที่10นะครับก็คืออาชีพหลัก อาชีพหลักหมายถึงอะไรนะครับหมายถึงงานที่ผู้ลงทะเบียนเนี่ยได้ใช้เวลาทำเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่างานที่มีรายได้สูงสุดแหละนะเขาเรียกเป็นอาชีพหลักนะครับ เขาก็มีแจกแจงอย่างนี้นะครับอันนี้ไม่ได้ให้เขียนอะไรแต่ว่าให้ติ๊กนะครับก็ดูเป็นแนวทางไปก็คือว่า